วิซีตัวท็อป
เซรั่มยืนหนึ่ง
ของใหม่เข้าบูธแล้ว
อยากรู้ดียังไงโปรดติดตาม
โปรดติดตาม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับเราสองคนนะคะ ปอแป้ง in Boots Talk เจอเราสองคนอีกแล้วนะคะวันนี้
ไม่ธรรมดา
อ่า ช่วงนี้คุณพี่เป็นยังไงบ้าง
โอ้ยจะบอกว่านี่ใส่แมสทุกวันนะ แล้วก็อากาศหนาวเอยอะไรเอยฉันรู้สึกว่าหน้าแบบเริ่มมีริ้วรอยเริ่มแบบ
อ่า เริ่มมีริ้วอ่ะ
ปากเรียกพี่
ปากเรียกพี่เลยทีเดียวนะคะ
แนะนำหน่อยซิมาเจอคุณน้องแล้วเนี่ย
จะบอกว่าเหมาะกับคุณพี่มาก เพราะช่วงนี้เรามีผลิตภัณฑ์ใหม่ออกมา ซึ่งเหมาะกับอายุคุณพี่สุดๆ
ยังไง ยี่ห้าหรอ
ยี่สิบห้าเบาๆกับตัวนี้เลยค่ะ บูวิตามินซีนะคะ Advanced Plus Anti Wrinkle Booster Serum ค่ะ
แย่ยังไง
เขาผสม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ วิตามินซีนะคะและมี hyaluronic acid ทั้ง
อื ม
สอง โมเลกุลเลยทีเดียว
อืม
แน่นอนนะคะว่าถ้าเป็นวิตามินซีเนี่ยจะต้องมีความกระจ่างใสขาวเปล่งประกายแน่นอนและยิ่งไปกว่านั้นเมื่อกี้บอกหน้าเหมือนปักใช่ปะ
อืม ใช่
อ่ะเขามีส่วนผสมจาก hyaluronic acid ถึง สอง โมเลกุลด้วยกันนะคะ ซึ่ง สอง โมเลกุลเนี้ยมันเป็นเล็กกับใหญ่มาผนวกกันในขวดเดียว
อ่ะ
โมเลกุลเล็กก็คือ hydrolyzed hyaluronic acid
อือหือ
คนคนนี้นะคะเขาจะซึมลึกเข้าไปสู่ชั้นผิว อ่ะตื่น <laughs> ซึมลึกจะทำให้ผิวเราดูกระชับแล้วก็ชุ่มชื้น ส่วนโมเลกุลใหญ่นะคะก็คือโซเดียม
อือหือ
hyaluronic acid คนคนนี้เนี่ยเขาก็จะเข้าไปสู่ผิวเลย
ค่ะ
แล้วก็ไปตึงให้ผิวแบบยืด
ยืด
ยืด มีความกระชับเด้งตึง
ก็คือ ล็อกหน้า
ล็อกหน้าสุดๆ ซึ่งเหมาะกับทุกกลุ่มอายุตั้งแต่ สิบแปด บวกจนถึงแบบ สี่สิบ บวกเลยนะ
อายาแต่ที่แบบอินนี่ไปกว่านั้นนะ
อ่ะมา
คือแบบว่ามาแบบเวอร์วังอลังนี้ขนาดนี้
ว่าอลังการป้า packaging นะคะ เป็นตัวแก้วและเป็น dropper ด้วย
เป็นแก้วสีชาแล้วเป็น dropper
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยรับรองว่าเราจะกักเก็บนะคะ เซรั่มได้อย่างดีมาก และที่สำคัญคุณพี่ดู
ทำไม
หัวเป็น dropper แบบนี้นะคะ นั่นหมายความว่าคุณเนี่ยจะสามารถ control การใช้งานได้อยากใช้มากใช้น้อยไม่มีนะคะบอกว่าบีบปึ๊ดปึ๊ดกระเด็นไม่
เลิศ อืมมันใช้ยังไงเนี่ย นี่จะพุ่งตัวไปซื้อแล้วแต่ยังไม่รู้เลยว่าใช้ยังไงดูเหมือนจะเป็นเซรั่มนะ
ใช่
ใช้แทนเซรั่มไหม
อืมจริงๆแล้วคุณคนนี้เขาเขาเรียกว่าเป็น pre serum ค่ะ นั่นก็คือใช้ก่อนการลง skincare งงอะสิ
คือยังไงอะ งง
ก็คือหลังจากที่ล้างหน้าแล้วเนี่ยเราก็แค่หยดตัวนี้ลงไปเป็นตัวแรกก่อนการบำรุง
งง ไม่ว่าจะแบบล้างหน้าจะทำอะไรก็คือตัวนี้เป็นตัวแรกก็เลยเรียกว่า pre serum งี้
ใช่ ตัวนี้เป็นตัวแรก ถูกเป็น pre serum คือใช้คนเดียวเขาก็ปังนะ
อ๋ออ๋อ
ว่าไปแต่มันจะดีกว่าไหม ถ้าคุณใช้คู่กับเซรั่มที่ดี คุณพี่เห็นตัวนี้ปะ
เอออะไรเนี่ยมายืนเรียงหน้าอยู่ตรงนี้
เราเริ่มอันนี้ก่อนเลยไหม อันนี้เนี่ยเขาคือวิซีไว้ที่นี่หรือว่าเรียกว่าเซรั่มฝาขาวก็ได้เนาะ ซึ่งตัวนี้นะคะเขาจะช่วยในเรื่องของผิวขาวกระจ่างใสภายใน
Yeah
เจ็ด วัน ฝาเงินอันนี้เขาจะช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้น เพราะว่านางมี คิว เท็นส่วนคุณคนนี้ฝาเดียวกัน
นางเนี้ย
เขาเป็นลายเดียวกัน ซึ่งอันนี้นะคะเขาเป็นตัว
Yeah
Advanced Plus จะช่วยในเรื่องของริ้วรอย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใช้คู่กันนะรับรองว่าไฮยาลูรอนเนี่ยคูณสอง
เหมาะกับฉัน
เหมาะกับคุณพี่มาก
อันนี้ฉันต้องแบบใช้คู่กันใช้ตัวนี้ตามด้วยตัวนี้
ใช่
ใช้ตัวนี้ตามด้วยตัวนี้
ถูกต้อง ตึงเป๊ะ ไม่ต้องเข้าคลินิกเลยนะ
เลิศ
เลิศ เลิศปะค่ะ และพิเศษไปกว่านั้นนะคะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้จนจบเนาะ
อืม
เรามีของมาแจกคุณ
พระแจกอีกแล้วเหรอ
แน่นอนแจกอีกแล้วจ้านะคะเพียงแค่คอมเมนต์นะคะว่าผิวของคุณเนี่ยต้องการการดูแลแบบไหนระหว่างการใช้
แจกอะไรอ่ะ อือหือ
booster serum วันนี้นะคะ กับเซรั่มฝาขาวฝาทองหรือว่าฝาเงิน ตัวไหนที่เหมาะกับคุณแจกไปเลย ห้า รางวัล รับไปเลยคู่หนึ่ง
ดีเวอร์
ปังไหมกดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้ด้วยนะคะ
สำหรับใครที่บอกว่าฉันไม่เล่นแล้วอยากพุ่งตัวไปซื้ออย่าลืมไปหาซื้อได้นะคะที่
อ่ะซื้อเลย
Boots ทุกสาขาเลยหรือว่าจะโหลดแอปพลิเคชัน Boots App ขึ้นมาซื้อก็ได้นะคะในนั้นของเพียบส่วนลดเยอะเต็มนะคะหรือว่าสามารถช็อปได้ที่ออนไลน์
อืม
Lazada หรือว่า Shopee นะคะ
ใช่ คุ้มทุกช่องทางเลยเนาะ
ใช่
อยากไปช็อปทางไหนนะคะได้หมดสะดวกสุดนะคะ
สะดวกเวอร์
และสุดท้ายนี้ฝากไว้นะคะ ตัวเนี้ยคุ้มที่สุดหยุดที่เธอนะจ๊ะแฮชแท็กวีซีตัวท็อปไปซื้อกันเลย
ปะ
ไป เอาเลยไหมไป
พร้อมแล้วปะ
ไปเลยจ้ะ บ๊ายบายค่ะ